รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการดูดีมีธรรม รายการธรรมะวาไรตี้นะครับเวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีและในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับผมตื่นขึ้นมาแล้วก็นึกถึงคำสอนนะที่บอกว่า อย่าอายที่จะบอกใครว่าไม่รู้ และอย่าหยิ่งเกินไปที่จะกล่าวคำว่าขอโทษ ย่อมใช้เป็น ธรรมะประจำใจในการดำเนินชีวิตของเราได้เสมอนะครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมากับช่วงต่างๆของรายการกันครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของทัวร์ธรรมนำเที่ยวของเราทุกสัปดาห์ ส่วนสัปดาห์นี้เราจะไปเที่ยวกันที่ไหนติดตามทีมงานของเราครับ
ทัวร์ธรรมนำเที่ยวเช้าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทำบุญ ที่วัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่ก่อนที่เราจะไปชมกันว่าวัดแห่งนี้มีอะไรน่าสนใจน่ามาเที่ยวทำบุญกันบ้าง เรามาชมภาพบรรยากาศงานบุญ หล่อชิ้นส่วนหลวงพ่อเงินชิ้นสุดท้าย เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2554 ที่ผ่านมา ตามที่ทางรายการดูดีมีธรรมได้สัญญากับคุณผู้ชมว่า จะนำภาพบรรยากาศงานบุญในครั้งนี้มาให้ชมกันครับ หลังจากที่วัดตาลเจ็ดยอดได้จัดสร้างหลวงพ่อเงิน ขนาดสูง 12 เมตรขึ้นเมื่อต้นปี 2554 จนมาถึงชิ้นสุดท้าย คือส่วนเศียร ก็ได้มีประชาชนนักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวได้มาร่วมงาน จนเกิดจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพ หล่อหลวงพ่อเงินชิ้นส่วนต่างๆ ตลอดระยะ ปี 2554 ที่ผ่านมา จนถึงชิ้นส่วนสุดท้ายคือเศียร ก็ได้มีประชาชนผู้ใจบุญมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพหล่อพระในครั้งนี้ ด้วยกัน6คณะ อีกทั้งประชาชนที่ทราบข่าวต่างมาร่วมกันทำบุญเขียนแผ่นทอง บริจาคปัจจัยซื้อแท่งทองเหลืองกันก่อนที่พิธีหล่อพระจะเริ่มขึ้นในช่วงบ่าย จนมาถึงช่วงบ่ายพิธีการหล่อพระชิ้นส่วนหลวงพ่อเงินจึงเริ่มขึ้น โดยมีพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตร อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในงานบุญวันนี้ อีกทั้งท่านได้ร่วมหล่อชิ้นส่วนหลวงพ่อเงิน ร่วมกับเจ้าภาพทั้ง6คณะด้วยครับ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมผู้ชมทางรายการ วันนี้หลวงพ่อในนามพระมหาจำนงจนะธัมโม ผู้ได้ ก่อร่างสร้างวัดตาลเจ็ดยอดในปีพ.ศ. 2548 ที่ญาติโยมได้ มาวัดตาลเจ็ดยอดก็ได้มากราบมาไหว้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต ก็คงจะทราบดี ซึ่งขณะนี้หลวงพ่อก็ได้สร้าง หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อีกหนึ่งองค์ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้หล่อครั้งสุดท้าย ในวันที่ 10 ธันวาคม ซึ่งก็มี คุณชัยสิทธิ์ชินวัตรได้มาเป็นประธาน แล้วก็ญาติโยมอีกหลายท่านด้วยกันที่มาช่วยหลวงพ่อหล่อ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2554 เป็นต้นมา และอยู่มาเมื่อหลวงพ่อสร้าง สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านสำเร็จแล้ว หลวงพ่อก็มีศรัทธา ในการที่จะสร้าง รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ซึ่งหน้าตัก10 เมตรนี้ก็ไม่ใช่ของง่ายที่จะทำได้ แต่หลวงพ่อมีศรัทธาในการที่จะสร้าง เราจะเห็นได้ว่าการมีศรัทธานั้นเป็นสิ่งสำคัญ ญาติโยมก็เหมือนกัน ถ้าญาติโยมมีศรัทธา จะทำอะไรก็สำเร็จ ถ้าคุณโยมเสื่อมศรัทธาแล้ว หมดศรัทธา ก็ยากที่จะ ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้ แม้แต่การครองเรือนก็เหมือนกัน ก็อยู่ไม่ได้ ฉะนั้นต้องปลูกศรัทธาคือความเชื่อให้มั่นคง ฉะนั้น ในวันนี้หลวงพ่อก็ได้ มาบอกกล่าวญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกัน หล่อองค์รูปเหมือนหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนที่ได้มาร่วมกัน ก่อร่างสร้างวัดตาลเจ็ดยอดให้เจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา สุดท้ายนี้หลวงพ่อก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาหล่อรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณ ได้หล่อรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณพระพุทธาจารย์โตก็ดี รูปหล่อของหลวงพ่อเงินก็ดีขออำนาจบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันทำแล้วจงเป็นพลวะ ปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้ได้พบ แต่สิ่งที่ดีได้สติปัญญาเฉลียวฉลาด ถ้าปรารถนาอันใดถ้าไม่เกินวิสัยมนุษย์ที่จะพึงได้พึงถึง สิ่งเหล่านั้น ไม่เกินวิสัยมนุษย์เช่น ยศบริวารสุขสรรเสริญ ก็ขอให้บังเกิดมีแก่ท่านสาธุชน จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติมีความสุขกายสุขใจ ใน เทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร